นายเคบเนนาคับ
พี่ฟรีโตสก็จะมาช่วยพี่น้ำหวาน
ดอยคาแปลงร่างเป็น
สไลม์
คาเพนยังนี
อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจ
เลวไปดูคลิปคอนเลยาฮู
อะไรอ่ะเอ้ยทุกคนรถขับเองได้อะไรวะเนี่ยทุกคนหวานบอกว่าหวานอยากได้รถแล้วก็มีรถมาจริงๆโคตรแปลกยิงเข้าไปเฮ้ยทุกคนสลามทุกคนมันจะต้องกัดเราแน่เลย
ไม่กัดสลามที่ไหนกัดวะ
ทุกคนสลามช่วยด้วยมันถือปืนซอมบี้มันถือปืนช่วยด้วยเอามันหายไปแล้วฉันกินมันไปแล้วโอ้โหทุกคนหวานบอกว่าอยากได้บ้านที่แข็งแรงที่สุดแล้วแม่งก็โคตรแข็งแรงเลยเว้ย
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยค่ะทุกคนอุ๊ยทุกคนมีน้องโลมาด้วยข้างหลังดูดิเฮ้ย
เฮ้ยเราต้องคงก่อนแล้วกัน
เฮ้ยแต่เฮ้ยน้องมีอุ้ยน้องมาเป็นคู่อ่ะทุกคนทำไมโลมายังมีคู่แต่ทำไมเราถึงไม่มีคู่
เราไงคู่เธอ
เดียวดายเหลือเกินแต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็ต้องมาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยอ่ะทุกคนงั้นก็อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมันเหมือนหอคอยเลยทุกคน
หอคอย
หวานพนันเลยมันจะต้องมีของอยู่แน่นอนทุกคนอุ้ยมันเป็นประตูเหล็กว่ะอุ้ยแต่มันมีที่เหยียบอย่างนี้ดิอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงระเบิดเปล่าเฮ้ยหวานหนีหวาน
อุ้ยเอ้ย เอ้าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ทุกคนหวาน
กับดักแน่เลยทุกคน
หวานโดนกับดักหวานทุกคน
หวานน่าจะเอะใจทุกคนหวานได้ยินเสียงแบบชีชีหวานนึกว่าแบบอุ้ย
โอ้ยผมให้บล็อกหวานแล้วกันหวานจะได้ปีนขึ้นไปได้แล้วกัน
ขึ้นไปไงวะเนี่ยไม่เป็นไรทุกคนเราเอาบล็อกต่อขึ้นไปก็ได้ไม่น่าเลยทุกคนเราน่าจะเอะใจตั้งแต่แรก
นี่ผมให้บล็อกนี่โยนบล็อกให้ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาช่วยพี่หวานนะครับ
มันยังไม่หายระเบิด
การแปลร่างเป็นสลามนั่นเองสลามก็คือตัวเขียวๆทุกคนเนี่ย
ตายไปตั้งชีวิต
ตัวเขียวๆอ่ะ
ว่าจะแบบทำ challenge แบบไม่ให้ตัวเองตาย
ผมก็แปลเปลี่ยนชื่อเป็นสลามนะครับ
ทุกคนอึ๊บอุ้ยมีดาบ iron อะไรสอดช็อตชุยช็อตสวอตโอ้ทุกคน
จริงๆมันต้องอ่านว่าซอส
แล้วก็นั่นแหละค่ะทุกคนเรามีที่ขุดแบบว่า emerald ที่ emerald นะคะทุกคน2อันแล้วก็คริสตัลอันนึงแล้วก็มันเป็นเหมือนคัมภีร์ของพวกแบบมีเวทมนต์นะทุกคนอาจจะมีพลังวิเศษก็ได้นะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะระเบิดไฟนะคะทุกคนแล้วก็มีดาบอันนึงหวานคิดว่า แค่นี้ก็น่าจะพอแหละทุกคนอึ๊บนี่เราก็มาเอาอาหารสักหน่อย
กระโดดลงมาแบบห้าวหาญ
นี้น่าจะมีอีกนะฮะเอ้ยเนี่ยมีผลไม้อยู่ทุกคนงั้นเราก็รอดตายแล้วแหละกับการชีวิตรอดครั้งนี้นะคะทุกคนมีอาหารตรงนี้ด้วย เก็บเฮ้ยทุกคนหวานไม่อยากเดินไปเลยอ่ะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ไงดีอ่ะหรือว่าเราจะต้องตามหาแบบว่า
อ๋อไม่อยากเดินเหรอ
พิเศษนี่เหรอไม่เอาทุกคนว่ามันจะต้องเป็นไม้กวาดวิเศษที่มีคำสาป
ไม่ ไม่ให้ไม้กวาด
ถ้ามันมีรถอ่ะทุกคนแบบว่าจะโคตรฮาถ้ามีรถขับไปได้ทุกคนพวกแบบสัตว์แถวนี้คงงงแบบเฮ้ย มันคืออะไรวะอะไรเงี้ยทุกคนงั้นเราก็มากินอาหารกันก่อนนะคะทุกคนเพื่อเป็นการหิวเลือด
นี่รถอยากได้ใช่ไหมครับ
โอ้อาหารเราเยอะมากทุกคนเดี๋ยวหวานขอเอานี้ไปทิ้งก่อน
สัตว์ก็งงเฮ้ย
อึ๊บ แล้วก็เอาพวกอาหารลงมาชึบนี่แล้วก็กิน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 
นี่มันอะไรวะ มันตามพี่หวาน นี่ครับ
ดูเอ้ย อะไรอ่ะเอ้ยโอ้โอ้ทุกคนรถขับเองได้ เฮ้ยทุกคน
นี่ครับเดี๋ยวผม
มีรถเอ้ย what the
โยนน้ำถังโยนน้ำมันให้ครับ
ทุกคน เฮ้ยรถจะระเบิดไหมเนี่ย
มันระเบิด
ทุกคนมันเป็นกับดักหรือเปล่าฮึบฮึบ ก็ไม่ระเบิดนะฮึบเอ้ยก็ไม่ระเบิดนะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนอะไรวะเนี่ยทุกคนหวานบอกว่าหวานอยากได้รถแล้วก็มีรถมาจริงๆโคตรแปลกแต่มีน้ำมันให้ตั้งหลายถังด้วยทุกคนทุกคนแบบว่ามันโคตรปั่นเลยอะไรวะเนี่ยงั้นก็
โคตรปั่น
อันนี้โยนทิ้งไปแล้วกันแล้วก็มากินอาหารกันก่อนเฮ้ยทุกคนหวานนึกว่ามันจะแบบว่าเป็นแบบเป็นกับดักระเบิดอะไรอย่างงี้ซะอีก
เดี๋ยวจะไปด้วย
เฮ้ยทุกคนชีวิตเราง่ายขึ้นแล้วทุกคนเพราะเรามีรถ
นี่
เฮ้ยทุกคนโคตรเท่อะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ทุกคนแต่ว่าหวานยังน้อยใจอยู่เลยขนาดลมมายังมีคู่อะ
ลงมายังมีกู้
แล้วทำไมเราไม่มีคู่อะการหายไปไหนเนี่ยทุกคน
การก็กำลังช่วยเธออ่ะ
เฮ้ยเอ้ยโอ้ อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
รถหายไปไหนอะ รถหายไปไหนอะ รถหายไปไหนอะโอ้เอ้ยนี่ไงโอ้โอ้ทุกคนแบบว่ามันน่าจะเป็นรถแบบว่ารถผีสิงแล้วแหละ
รถคันใหม่ครับรถคันใหม่คุณต้องเติมน้ำมันนะครับ
แบบว่ามันต้องใช่แน่ๆเลยทุกคน เพราะมันขับเองมาตั้ง2 รอบแล้วว่าบ้าเกินไปแล้วทุกคน
เอาขับได้ด้วยเอา
โอ้ยทุกคนแต่ว่าเป็นไปได้อยากมีเพื่อนร่วมทางมากเลยทุกคนเพราะหวานรู้สึกเหงามากเลยในการเอาชีวิตรอดหวานไม่อยากมานั่งบ่นคนเดียว
เฮ้ยยังไม่เติมน้ำมันขับได้ไงอ่ะ
โอ้ทุกคนก็เราโอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติด
โอ้โหโอ้
โอ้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 ยอะไรวะ
โอ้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 หวานไม่อยากใช้รถแล้วว่ามันขับยากอ่ะมันแบบมันติดนู่นติดนี่แล้วก็ขับไปไม่ได้อ่ะแบบ
ไม่อยากใช้รถเหรอ
หรือว่าชนอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็แบบมันก็พังอ่ะหวานอยากได้เฮลิคอปเตอร์ทุกคนแบบที่ทุกคนเคยเห็นหวานใช้ไหมที่มันเป็นแบบว่า
แล้วเดี๋ยวผมจะให้ ผม
เป็นโซฟาเฮลิคอปเตอร์ทุกคนหวานอยากได้นั้นน่ะ
อ๋อ ได้นั้นเหรอได้ครับได้ครับ
เฮ้ยหรือว่าหวานต้องขอกับเทพเจ้าขอเจ้าป่าเจ้าเขาเฮ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะหนูขอเฮลิคอปเตอร์โซฟาได้ไหมคะหนูไม่อยากขับรถแล้วค่ะโปรดให้หนูด้วยเถอะได้โปรด
เจ้าเผาเจ้าเขาเลยเหรอ นี่ไงอยู่นี่ไงหันมา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะเจ้าป่าเจ้าเขาขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ทุกคน
เจ้าป่าเจ้าเขา
งั้นหนูจะให้อะไรดีว่าเป็นการถวายให้สตรอเบอรี่3 ลูก1 2 3แล้วก็บลูเบอรี่2 ลูกอ่ะขอบคุณมากเลยเอาเฮลิคอปเตอร์เราหายไปไหนโอ้โอ้ โอ้ทุกคน
เฮ้ยลงยากจังอ่ะ
มันผีสิงเปล่าวะอุ้ยอุ้ยเฮลิคอปเตอร์อุ้ยทุกคนอึ๊บนี่เรานั่งแล้วทุกคนเฮ้ยนี่เฮลิคอปเตอร์นายพูดได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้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 ยหมุนหมุนโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
เฮ้ยฮอจะล่มหรือเปล่าเนี่ย
ลงซะเลย
ลงทำไม
อุ้ย อุ้ย ทุกคนเผลอๆเฮลิคอปเตอร์มันพูดได้ด้วยซ้ำอ่ะเพราะมันแบบเหมือนมีผีสิงอยู่เลยอะทุกคน
ไม่มีหรอก
นี่นายพูดได้หรือเปล่าคนเผลอๆอยู่ดีมันพูดได้แบบงงเลยนะ
เฮ้ยพูดไม่ได้
หรือว่านายเป็นผีสิงกันแน่เนี่ยฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วหรือว่ามันหมุนเพราะว่ามันน้ำมันหมดเหรอทุกคนเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะกันอึ๊บอึ๊บกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปกินเยอะๆนะลูกนะกินเข้าไปเยอะๆนะกินเข้าไปเฮ้ย เฮ้ยทุกคนสลามทุกคนมันจะต้องกัดเราแน่เลย
ไม่กัดสลามที่ไหนกัดวะ
ทุกคนบินไม่ขึ้นทำไมบินไม่ขึ้นเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนอ่ะเอ้าทุกคนสลามมันขโมยเฮลิคอปเตอร์เราไปแล้ว เอ้า อะไรวะเนี่ยทุกคน
โอ้ยหมุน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  โอ้ยผมไปแบบพี่หวานแล้วโอ้ย
ทำไมสลามมันทำงี้ได้ด้วยทุกคนมันเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่าเนี่ยนี่เจ้าสลาม นี่เจ้าสลามแกคุยรู้เรื่องไหมเนี่ยทุกคนทำไมเราบินไม่ได้อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนหมุนโอ้ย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 ไม่ขี่แล้วโอ้ย
ว่าไง
โอ้ยขอเดินเดินดีกว่าว่าไงเอ้ยเฮ้ยนี่นายพูดได้ทุกคนสลามพูดได้โอ้ยอย่าตีฉันเลยนะอย่าโอ้ยทุกคนแต่ว่ามันดึกเอ้ยมันเช้าอยู่นี่
ฉันจะตี
ไม่ไฟเผาแถมพูดได้ด้วย
นี่
นายเป็นใครในบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะตีเธอทำไมก็สลามมันเป็น สิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายไม่ใช่หรอ
ไม่
ไม่เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นเธอพูดได้ไง
ใจดี
ไม่ได้ไงอ่ะสลามใจดีสไลใจดีฮะนี่เธอเป็นสไลเหรอสไลเปิ้ลเอฟหรือเปล่า
สลามฉันแง่พิมพ์ผิด
ไม่นะ น่ากลัวฉันจะแสบตาไหม ทุกคนว่าไม่ใช่เรื่องละแล้วนายเป็นสลามอะไรถึงพูดได้อ่ะฉันว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะฉันว่ามันแปลกเกินไปแล้วอ่ะ
สลามเขียว
หรือว่า สลามเขียวฉันรู้ว่านายคือสลามเขียวฉันถามว่านายพูดได้ยังไงเพราะว่าฉันว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่สลามปกติจะพูดได้อะ
ตั้งนาน
หรือว่านายไม่ปกติโอ้ไม่นะ
ฉัน
พูดได้ตั้งนานแล้ว
มั้ง
ใช่เหรอฉันวิเศษมั้งอ๋อโอเคฉันจะเชื่ออย่างนั้นแล้วกันงั้นก็คือนายจะไม่ทำร้ายฉันใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต่างคนต่างไปแล้วกันเพราะฉันก็จะไปชีวิตรอดของฉันเหมือนกัน มีอะไรให้ฉันช่วยไหมช่วยเหรอฉันสามารถขออะไรช่วยจากสลามได้ด้วยเหรอฉันจะทำร้ายเธอทำไมก็ส่วนมากสลามส่วนมากมันนิสัยไม่ดีนี่นามันชอบตีแล้วพอตีเสร็จใช่ปะมันก็จะมีลูกหลานโผล่มาตั้งเยอะตั้งแยะ
ฉันคงจะเป็น
ช่วยเหรอ
ส่วนน้อย
ถ้าเป็นไปได้นะฉันอยากสร้างบ้านอ่ะเพราะว่าหลายคลิปที่ผ่านมาฉันลืมบอกฉันเป็นยูทูบเบอร์นะฉันจะบอกว่าหลายคลิปที่ฉันถ่ายมาฉันไม่ได้สร้างบ้านสักทีเพราะฉันเจอแต่อุปสรรคอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะฉันอยากให้นายช่วยสร้างบ้านหน่อยฉันคงเป็นส่วนน้อยอ๋อก็คงงั้นแหละคนดังเหรอก็ไม่ใช่คนดังหรอกแบบจะพูดว่าไงพออยู่พอกินพอมีคนรู้จักคงงั้นแหละมั้งแต่ก็นั่นแหละฉันอยากแบบว่าสร้างบ้านอ่ะเพราะที่ผ่านมาฉันไม่เคยสร้างบ้านได้เลยฉันเจอแต่คนใจร้ายอะดินี่เธอแอบถ่ายรูปใช่เหรอฉันได้ยินเสียงชัตเตอร์นะนี่เธออย่าบอกนะว่าเธอเป็นโรคจิตอ่ะโอ้ทุกคนถ่ายรูปเราจริงๆ
เป็น
หรือว่า นายทำเกี่ยวกับปาปาลาซี่หรือเปล่าฉันเป็น FC ตัวยงใช่เหรอ
ปาปา
ในรู้อ่ะฉันขอถามหน่อยว่าชื่อช่องฉันชื่ออะไรแล้วฉันชื่ออะไร
คือ
ปาปาลาซี่คือแบบพวกแบบว่า ตามถ่ายรูปพวกไอดอลหรือว่าพวกดาราหรือว่าพวกคนดังอะไรเงี้ย
อ๋อ
4GaNZe เฮ้ยเฮ้ยฉันไม่โอ้โอ้โอ้ฉันไม่งงหรอกนะว่าเธอจะรู้จักชื่อฉันได้ไงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ฉันอ่านชื่อ
เพราะชื่อฉันในเกมก็ชื่อ 4GaNZe เหมือนกันไงฉันไม่งงหรอกอ้าช่วยด้วยสลามช่วยด้วยมันถือปืนซอมบี้มันถือปืนช่วยด้วยฉันอ่านชื่อบนหัวใช่ฉันรู้แล้ว
ฉันกินมัน
ไม่อยู่ตรงนั้น
ไปแล้ว
เอามันหายไปแล้วฉันกินมันไปแล้วโอ้โอ้นี่เธอจะกินฉันโอ้ฮะนี่เธอกินแล้วก็คายมันได้ด้วยเหรอ What the fuck นี่เธอจะกินฉันอีกคนไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
อย่ากินฉันเลยนะฉันไม่อร่อยหรอก แต่ก็ฉันไม่อร่อยหรอกอย่ากินฉันเลยนะทุกคนทำไมสลามมันกินคนด้วยเหรอหวานเพิ่งรู้ทุกคนว่าสลามมันกินด้วย
มันคือพลังของฉัน
มันคือพลังของฉันอ๋อก็คือเธอกินเข้าไปแล้วมันก็เป็นพลังงานใช่ไหมอุ้ยอุ้ยเจ๋งอะหรือว่าพวกลูกๆที่ออกมาก็คือพลังงานของเธอเหรอเฮ้ยโคตรเจ๋งเอ้ยมันมาอีกแล้วช่วยด้วยมันถือปืนมันถือปืนอุ้ยไปไหนแล้วอุ้ยอย่าบอกนะว่าเธอกินมันไปอีกแล้วอ่ะโอ้ไม่นะซอมบี้ผู้น่าสงสารซอมบี้ผู้ที่จะมาหาอาหารแต่ดันได้เป็นอาหารซะแทนโอ้
<laughs>
my god น่าสงสารซะจริงๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันว่าถ้าอยู่เฉยๆมันจะน่าเบื่อไปอะสลามฉันว่าเราไปซิ่งกันดีไหม
เรารีบหนีกันเถอะ
เดี๋ยวฉันจะไปหาทำเลในการสร้างบ้านส่วนเธอก็ช่วยฉันสร้างบ้านเรารีบหนีกันเถอะได้เลยขึ้นรถมาสิเดี๋ยวฉันจะพาเธอซิ่งเองและเธอต้องสัญญานะว่าเธอจะช่วยฉันสร้างบ้านด้วยมาโอเคไปกันเลย โอ๊ยติด
เอ้ย พาตารามซิ่งครับพาตารามซิ่ง
ขอขึ้นเขาก่อนละกัน เพราะว่าบนเขาน่าจะมีแบบว่า
โอ้ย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 
พวกอันนี้น้อย อุ้ยโอ้แต่มีแต่พวกสัตว์ป่าเยอะแยะไปหมดเลยอะ
เอ้ยมีงูเห่าหางกระดิ่ง
มีแมงมุมด้วยอุ้ยเราต้องหนีกันแล้วอึ๊บ
ใช่แล้วต้องหนีกันแล้ว
อึ๊บ อึ๊บโอ้ยโอ้ยติดติดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยนี่เธอทำบ้าเนี่ยโอ้ย
โอ้ย เอาล่ะ
โอ้
อุ้ย
ย
สลามไปไหนแล้วเอ้ยนี่ไงนี่ไงที่สร้างบ้านของเราสลามตรงนี้แล้วกันฮึบขอจอดรถก่อนอึ๊บนี่ตรงนี้แหละแต่ฉันรู้สึกว่ามีแขกผู้ที่ไม่ได้รับเชิญนะซึ่งเขาก็ถือปืนอีกแล้วทำไมมีแต่พวกถือปืนอ่ะเฮ้ยนี่เธอสามารถพ่นพิษใส่มันได้ด้วยเหรอ
มันคือธนู
อ๋อไม่ใช่พิษ
มันคือธนู
อ๋อเธอยิงธนูนี่เองเฮ้ยโคตรเท่อะอุ้ยทุกคนโคตรเท่อะอุ้ยสลามโคตรเท่อะอุ้ยฉันอยากลองวัดฝีมือฉันจะแม่นขนาดไหนงั้นฉันขอเป็นไอ้เจ้าตัวนั้นละกันฮึบอ้าไม่ถึงอ่ะงั้นเธอช่วยสร้างบ้านให้หน่อยได้ไหมมันจะได้เป็นที่หลบภัยของเราส่วนฉันก็จะเล่นยิงธนูไปอย่างเงี้ยแหละ
เอาบ้านอะไร
ฮึบไม่โดนอ่ะทุกคนเอาบ้านอะไรฉันอยากได้บ้านที่แข็งแกร่งสุดๆเลยอ่ะแบบว่าสุดๆไปเลยเพราะว่าฉันกลัวว่าถ้า
บ้านที่แข็งแกร่ง
creeper มาแล้วมันจะระเบิดนะสิขอบ้านที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะเฮ้ยโดนทุกคนโดนฮึบ
นี่ครับบ้านที่แข็งแกร่งครับ
ฮึบ อุ้ยดูอุ้ยทุกคนแบบโคตรแม่นอ่ะอุ้ยโอ้ทุกคนมาอีกแล้วซอมบี้มาอีกแล้ว
นี่ครับอยากได้บ้านแข็งแกร่งจัดให้ครับ
นี่โดนไปดีโดนไปดีโดนไปดี
บ้านเบสล็อกเป็นไงีอ่ะแข็งแกร่งพอหรือเปล่า
ฮึบโดนไปด ฮึบทุกคนแบบโคตรแม่นอ่ะ
โอ้โหตัวเล็กคือมันสร้างบ้านยากมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนโคตรเท่อ่ะ โห โอ้ โอ้โหทุกคนหวานบอกว่าอยากได้บ้านที่แข็งแรงที่สุดแล้วแม่งก็โคตรแข็งแรงเลยเว้ยเฮ้ยโคตรโคตรโหดอ่ะเดี๋ยวฉันจะเอารถมาจอดก่อนแล้วกันขอจอดไว้ที่ที่มันปลอดภัยเหมือนกันเพราะว่า
เหล็กด้วยครับทุกคน
ถ้ามี creeper มันจะไม่ปลอดภัยให้ฉันช่วยไหม
ไม่ต้อง
เอาสลามหายนี่ไงมาโยนให้ฉันเดี๋ยวฉันช่วยมาเราจะได้ช่วยกันแล้วเธอก็ทำของเธอแล้วฉันก็ทำของฉันเราจะแบ่งส่วนกันไม่ต้องเอ้าอ๋อคือนายจะช่วยฉันแบบ 100% เลยใช่ไหมโอ้นายช่างเป็นสลามที่มีจิตใจดีเหลือเกิน
ใช่แล้วจิตใจดีแถมหล่อ
ฉันเคารพนับถือนายมากโอ้โหดีนะที่ฉันมาเจอนายโอ้โหถ้าฉันไม่เจอสลามตัวอื่นที่ใจร้ายมากๆฉันต้องตายแน่ๆเลยอะเอาหน้าต่างไหมเอาก็ได้เอาพอแบบว่าให้มันหายใจออกแล้วหายใจไม่ออกฉันก็ต้องตายเพราะหายใจไม่ออกแน่ๆเลย
โอเคครับได้ครับ
มาโอ้ฉันว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละสำหรับการอยู่สองคนนะฉันไม่ได้ถามเลยอะว่าแบบเธอมีครอบครัวหรือเปล่าแล้วเธอมาทำอะไรในป่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมตินายมีครอบครัวแล้วแบบพ่อแม่นายจะไม่ตามหาแย่เลยเหรอแบบลูกฉันหายไปอะไรเงี้ยมาเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแข็งแรงของบ้านกันนะคะทุกคนเราจะใช้ pickaxe emerald นะคะทุกคนดูสิเฮ้ยโอ้ทุกคนเหรอว่าไม่มีอะไรสามารถทำลายมันได้แหละบ้านที่โคตรจะแข็งแกร่งทุกคน
เปิด
ทุกคนไม่มีรอยเลยอ่ะโอ้โคตรเท่เอ้ยนี่ไงประตูโอ้โคตรเท่อ่ะขอบคุณมากนะสลามโอ้ยทุกคนโคตรดีอ่ะขาดแค่เตียงแค่นั้นแหละแล้วถ้าสร้างบ้านเสร็จนายจะไปไหนหรือเปล่าเพราะว่าฉันว่าจะเอาชีวิตรอดต่อแล้วก็น่าจะแบบว่าเอาชีวิตรอดในเกาะนี้คนเดียวแหละหรือว่านายจะเอาชีวิตรอดกับฉันหรือเปล่า
ฉันคงต้องนอนค้างสักคืนแล้วกลับ
ฉันคงต้องนอนค้างสักคืนแล้วกลับอ๋อโอเคน่าเสียดายจังแล้วเพิ่งรู้จักกันแท้ๆอ่ะจะต้องจากกันแล้วแต่ไงก็ขอบคุณมากนะสำหรับทุกอย่างเพราะว่านายเป็นสลามที่ใจดีมากฉันให้อันนี้อันฉันอยากทดสอบความแข็งแกร่งเธออยากทดสอบความแข็งแกร่งเหรอ ก็ใช่อ่ะเพราะว่าฉันอยากรู้ไงว่าถ้าแบบมีอย่างอื่นอะไรเงี้ยแบบอย่างอื่นหรือเปล่ามีสักอย่างหรือเปล่าที่สามารถทำลายมันได้อะไรเงี้ยฉันก็อยากรู้แบบนั้น นี่ตายไปดิทุกคนถือปืนอีกแล้วทำไมมีแต่ซอมบี้ถือปืนอ่ะอุ้ยเจอมาทั้งหมดมีแต่พวกถือปืนทั้งนั้นเลยทุกคนฮึบอย่าให้มันทำอะไรได้ฮึบนี่อุ้ย TNT อุ้ยนี่นายเอาจริงเหรออุ้ยโอ้ทุกคนเราต้องไปไกลแล้วแหละไม่งั้นคอมเราแหลกแน่เฮ้ยทุกคนมันอุ้ยโอ้โอ้โอ้อุ้ยเฮ้ยโคตรเท่
ประตูหาย
ทุกคนแน่นอนอยู่แล้วมันไม่มีทางทำลายได้เพราะว่าบล็อกนี้มันโคตรจะแข็งแกร่ง
ประตูหาย
อุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะงั้นเอาเป็นว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแหละเพราะมันแข็งแรงพอละงั้นฉันก็ต้องเข้าไปนอนย่าอุ้ยมาดีไม่ได้กลัวเพราะมันไม่ได้ถือปืนมาดีมางั้นฉันจะต้องเอาชีวิตรอดต่อไปแล้วแหละงั้นนายก็มานอนกันเถอะสลามเดี๋ยวเข้า
ได้เลย
เราจะได้นอนสักทีมันไม่ยอมเช้าสักทีเพราะเราไม่ยอมนอนงั้นก็ฝันดีนะสลามไว้เจอกัน
ไว้เจอกันโอเคทุกคนอยากให้ผมช่วยใครเป็นตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนซียูกินนะครับบ๊ายบาย